จากกระแสข่าวใหญ่ของผู้กำกับโจ้หรือโจ้เฟอร์รารี่ทำให้ชาวโซเชียลต่างขุดคุ้ยเรื่องส่วนตัวต่างๆออกมาพูดถึงกันอย่างมาก รวมไปถึงเรื่องของดาราสาวเมย์ พิชญ์นาฏอดีตคนรักที่เคยถูกผู้กำกับโจ้ขอแต่งงาน ทั้งแชทเก่าบทสัมภาษณ์เก่าก็ถูกนำมาเผยแพร่อีกครั้ง แถมยังเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเมย์กันอย่างถล่มทลาย เมื่อวานนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ หนุ่มกรรชัยผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ว่า ตอนนี้สาวเมย์รู้สึกไม่สบายใจที่ชื่อของเธอถูกโยง และมีการขุดภาพเก่าๆขึ้นมารื้อฟื้น เนื่องจากทุกวันนี้มีชีวิตมีความสุขดีอยู่แล้ว ส่วนสาเหตุที่เลิกลากันในครั้งนั้น เจ้าตัวก็ได้เล่าให้ฟังว่า ตัวเธอเองรู้สึกไม่ปลอดภัยกับผู้ชายคนนี้เพราะพฤติกรรมหลายๆอย่าง และสิ่งที่รับไม่ได้มากที่สุดก็คือ เวลาไปทำงานหรืออยู่กับเพื่อน อีกฝ่ายก็จะคอยเช็คคอยตามตลอดว่าอยู่ไหน พร้อมกับส่งสถานที่ที่เธออยู่มาให้ดู นอกจากนั้นแล้วยังได้จ่ายเงินให้กับคนขับรถและรปภเพื่อให้รายงานความเคลื่อนไหวเมย์ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอรู้สึกไม่ปลอดภัย และตัดสินใจที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวเด็ดขาด โดยล่าสุดสาวเมย์ขอจบดราม่าด้วยการโพสต์ภาพคู่แฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเช็คอินว่าวันนี้แฟนน่ารักจัง